ของดีต้องบอกต่อ
ตะกรุดพญาสมิงนอนกิน เป็นเครื่องรางที่บรรจุวัตถุธาตุเกี่ยวกับพญาเสือ โดยมีเหรียญเนื้อเมฆสิทธิ์ที่ก้นตะกรุด ซึ่งตอกเลขโค้ดและยันต์เพื่อระบุจำนวนและป้องกันการปลอม จะมีห่วงเล็ก เป็นเคล็ดให้พญาสมิงปกป้องดูแลผู้บูชาไปทุกที่ ภายในตะกรุดบรรจุผงอาถรรพ์ใส่หลอดและถักด้วยเชือกที่เสกมา7 ปี เคลือบลักจีนนอก ผสมผงมหาราช ปลุกเสกครบ3 ปีเต็ม ตะกรุดรุ่นนี้มาพร้อมใบคาถาเฉพาะ เพื่อให้ใช้ตะกรุดเห็นผล 100% ผู้ใช้จะต้องใช้คู่กับใบคาถาที่ให้ไปเท่านั้น พุทธคุณ หากมีไว้ติดตัว ลาภมาเอง โชคมาเยือน สิ่งที่อยากได้จะเข้ามาหาเราเอง
ท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจเป่ามีตังค์หรือที่เบอร์ 0639565656 เป่ามีตังยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ